เหตุไม่อยากให้เกิด นาบิล แจงดราม่าซัดกระจับ อิเลียส กลางสังเวียน นาบิล อานาน แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ วัย ยี่สิบเอ็ด ปีลูกครึ่งไทย แอลจีเรียเล่าถึงจังหวะพลาดที่หวดแข้งโดนกระจับ อิเลียส เอนนาฮาชิ ผู้ท้าชิงอันดับสองแรงกิงวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวททำให้ไฟต์เปิดตัวในกติกาคิกบ็อกซิ่งบนสังเวียนวันต้องจบลงแบบ ไม่มีผลการแข่งขัน No Contest ในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมื่อคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กย ที่ผ่านมา สองยกแรก นาบิล ครองเกมเหนือกว่าอย่างชัดเจนหลังได้นับคู่แข่งตั้งแต่ยกแรก แต่เมื่ออุบัติเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นในยกสุดท้ายไฟท์ที่เกือบจะคว้าชัยชนะได้กลับจบลงอย่างคาดไม่ถึงโดย นาบิล ยืนยันหนักแน่นว่าเขาไม่มีเจตนาทำร้ายคู่ต่อสู้และหากมีโอกาสได้รีแมตช์อีกครั้งเขาสัญญาว่าจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ผมต้องขอโทษทุกคนที่เกมต้องจบแบบไม่มีผลการแข่งขันนี่เป็นไฟต์แรกของผมในกติกาคิกบ็อกซิ่งและมีโอกาสได้ชกกับอิเลียสอันดับสองของแรงกิงซึ่งเขายังไม่เคยแพ้ใครในวันถ้าไฟต์นี้ผ่านไปด้วยดีผมน่าจะชนะและมีลุ้นติดแรงกิงไปแล้วแต่มันก็ไม่จบแบบที่หวัง ผมรู้ว่าเตะโดนกระจับแข้งนั้นแรงจริงๆแต่ผมไม่ได้มีเจตนาทำร้ายเขาเลยครับแต่มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ถ้าได้โอกาสรีแมตช์อีกครั้งผมจะระมัดระวังให้ดีที่สุดแน่นอน แม้ผลลัพธ์ของการแข่งขันในไฟต์นี้ไม่ใช่สิ่งที่นาบิลต้องการแต่เขามองว่านี่คือบทพิสูจน์สำคัญที่ทำให้แฟนๆได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของเขาในการข้ามสายมาสู่กติกาคิกบ็อกซิ่งและเจ้าตัวมั่นใจว่าในอนาคตเขาจะมีโอกาสเขย่าบัลลังก์ของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อย่างแน่นอน สำหรับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ผมพร้อมเจอเขาในทั้งสองกติกาแต่ถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งผมขอสร้างผลงานให้ติดแรงกิงก่อนแล้วค่อยเจอกัน สัปดาห์ต่อไปศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด วันศุกร์ที่ สาม ต่อคอนี้พบกับคู่เอก วรพลลูกเจ้าพ่อโรงต้ม จอมบู๊จากบุรีรัมย์เช็คฟอร์มสด ก้องกุลาจิตเมืองนนท์ มวยฝีมือดีจากร้อยเอ็ดในกติกามวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอ ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์ บ็อกดันชูมารอฟ กำปั้นแกร่งจากบัลแกเรียผู้ผ่านเวทีวันใหญ่ มาแล้วพบกับมาเชคาปินสกี คู่ชกเชิงสวยจากโปแลนด์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวท หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ปอ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที รวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ วันนิฟ ดอท คอม Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช และ TikTok โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช